สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะขอแนะนำตัวสักนิดหน่อย ผมชื่อพีจากช่อง RuriDoll นะครับ จริงๆคุณแม่ตั้งให้ว่าพีพี แต่ไม่ค่อยมีคนเรียกกัน เรียกกันแต่พีครับ เพื่อนบางคนก็เรียกพีหรือลูริเป็นปกติครับ แล้วแต่กลุ่มเพื่อนนะครับ ส่วนแนวทางของช่อง RuriDoll นี้นั้น จะทำคลิปเกี่ยวกับธรรมะเป็นหลักครับ แต่ถ้าหากถามว่าแล้วมาสนใจธรรมะได้ยังไง ทำไมถึงทำช่องเกี่ยวกับธรรมะ คือจะบอกว่าปกติแล้วก่อนหน้านี้ครับ ผมไม่ได้เป็นคนธรรมะธรรมโมนะครับ ผมเป็นคนเกเรสุดๆไปเลย คือเป็นคนไม่ชอบอยู่ในกรอบอะครับ อย่างไปโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีกฎใช่ไหมครับ ห้ามอันนั้นห้ามอันนี้ ไอ้ในใจของเราก็มีแต่ว่าห้ามไปเพื่ออะไร มีแต่คำถาม ห้ามนี่ห้ามนั่น ห้ามไปทำไม ก็พยายามแหกนิดแหกหน่อย แต่คือผมเป็นคนมีเหตุผลนะครับ ตั้งแต่เด็กๆ คือจะพยายามหาเหตุผลมารองรับว่า เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมถึงห้ามเราทำอย่างนี้ หรือทำไมเราต้องทำอย่างนี้ มันมีแต่คำถามเต็มไปหมด พอเราหาคำตอบที่มีเหตุมีผลไม่ได้นั้น เราก็เลยพยายามไม่อยู่ในกรอบครับ อย่างคุณแม่ก็สอนว่าให้รักษาศีล แต่ในเวลานั้นผมเองยังไม่ได้เข้าใจเหตุและผล ก็จึงไม่ได้ปฏิบัติตามครับ แต่ว่าผมนั้นโชคดีตรงที่ว่า คุณแม่นั้นเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษี หรือคือหลวงพ่อพระราชพรหมยานครับ ในตอนเด็กๆจึงได้ยินเรื่องเกี่ยวกับพระนิพพานผ่านทางคุณแม่ แล้วก็ได้รู้ว่าคุณแม่แล้วก็น้าอีกสองคน เป็นครูสอนวิชามโนมยิทธิ กำลังปฏิบัติเพื่อนิพพานในชาตินี้ ในสมัยนั้นผมก็ยังแทบไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะว่ายังเด็กมาก แล้วหลวงพ่อท่านก็สิ้นไปในเวลาที่ผมนั้นยังเด็กอยู่ น่าสักสิบขวบต้นๆ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ในความทรงจำของผมก็เลยจะมีแต่คุณแม่สอนเอาไว้ว่าให้รักษาศีลห้า ให้ปฏิบัติเพื่อนิพพาน ผมเองนั้นพอเริ่มโตมาหน่อยก็ได้เรียนวิชามโนมยิทธิครับ แต่ตัวผมในตอนนั้นก็ยังไม่เห็นถึงความสำคัญในวิชานี้นะครับ ศีลห้าเองก็เรียกได้ว่ามีกี่ข้อก็แทบจะผิดทุกข้อ เพราะว่ายังไม่ได้รู้คำตอบที่เป็นเหตุเป็นผลในเวลานั้นนะครับ ยิ่งพอตอนทำงานก็มีเพื่อนกินเหล้ากินเบียร์เยอะครับ พวกพี่ๆน้องๆในบริษัทอะไรเงี้ยครับ เรียกได้ว่าดื่มกันแทบทุกวันครับ จากบริษัทมาก็ออกมารับงานครับ เป็นฟรีแลนซ์ ก็ยังติดเหล้าเบียร์ต่อครับ ตอนนี้ไม่ต้องพึ่งเพื่อนแล้วครับ ดื่มเองได้คนเดียวเลย บางทีดื่มติดต่อกันเลยครับ แบบตื่นมาก็กิน กินแล้วก็หลับ หลับแล้วก็ตื่นมากินอีก เพราะว่าในตอนนั้นมีความทุกข์มากครับ อย่างความผิดหวังต่างๆ หรือความล้มเหลวต่างๆในชีวิต มันรู้สึกเหมือนกับว่าโลกนี้มีเราเพียงแค่คนเดียว ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราเลย ใจมันไม่สามารถหยุดคิดเรื่องพวกนี้ได้ครับ ก็เลยคิดว่าการดื่มเนี่ยแหละจะทำให้เราลืม พอลืมแล้วมันก็มีความสุขครับ ในช่วงเวลาที่เราดื่มนั้นเราก็รู้สึกว่าเรานั้นมีความสุขเหลือเกิน แต่ในขณะเดียวกันใจของผมนั้นมันก็รู้ครับว่ามันเป็นการแค่วิ่งหนีปัญหาเท่านั้น ไม่สามารถแก้ใจของเราให้มันหยุดคิดเรื่องเหล่านี้ลงไปได้ พอดีมีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่ผมกำลังดื่มอยู่อะครับ ผมก็ไปเข้าห้องน้ำตามปกติ แต่ว่าในห้องน้ำนั้นมีกระจกส่องหน้า แล้วก็เห็นตัวเองเป็นสัตว์นรกครับ ผิวสีดำแดงยืนถลึงตาอยู่ ทั้งๆที่ผมไม่ได้ถลึงตานะครับ แต่เห็นตัวเองเป็นแบบนั้น ในใจก็รู้สึกว่า ถ้าหากเรายังทำตัวแบบนี้อยู่ ที่ไปมีที่เดียวคือนรกแน่นอน ที่รู้ได้แบบนี้เพราะวิชามโนมยิทธิครับ แม่ผมมีกติกาว่า ไม่ว่าอะไรก็ตาม วันปีใหม่ ผมต้องไปฝึกมโนมยิทธิปีละครั้ง มาตลอดทุกๆปี ที่ซอยสายลมนะครับ พหลโยธินซอยแปด เพราะวิชามโนมยิทธินั้น ไม่ใช่แค่รู้สภาพจิตของตัวเองได้เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังทำให้เราสามารถรู้ได้อีกหลายๆอย่าง เช่นนรกสวรรค์มีจริงไหม พรหมเทวดานางฟ้า หรือพระนิพพานมีไหม และที่สำคัญเลยก็คือเราจะเห็นว่าร่างกายเราไม่ใช่ของเรา หากเราตายจากร่างกายนี้แล้ว จิตของเราก็จะท่องไปในภพภูมิต่างๆ ภพภูมิเหล่านั้นมีอะไรบ้าง เราก็จะสามารถรู้ได้ แต่ผมนั้นจะขอไม่ลงรายละเอียดไปมากกว่านี้นะครับ ถ้าใครจะลองฝึกมโนมยิทธิก็มานะครับ วิชามโนมยิทธิเนี่ยครับ แรกเริ่มเดิมทีเป็นวิชาของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วท่านนั้นได้มอบหมายให้กับหลวงพ่อให้สอนให้กับลูกศิษย์อีกทีหนึ่งครับ หลวงพ่อท่านเคยบอกว่า วิชามโนมยิทธินั้นเป็นทางลัดอย่างยิ่ง ที่จะทำให้เรานั้นเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในเวลานั้นที่เห็นตัวเองเป็นสัตว์นรก ก็ยังไม่ได้เข้าใจคำคำนี้ครับ แต่รู้ได้ว่าที่เราเห็นนั้นเห็นจากวิชามโนมยิทธิแน่นอนครับ เพราะวิชามโนมยิทธินั้นสามารถรู้จิตของตัวเองได้ว่าจิตเรามีสภาพแบบไหน หากเราตายในสภาพจิตนี้เราจะไปไหน ทีนี้ตัวผมในตอนนั้นก็รู้ขึ้นมาเลยว่า เราต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าถ้าหากว่าเรายังไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ ที่ไปมีที่เดียวคือนรกแน่นอน ผมก็เลยคิดต่อว่า เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ลำบากแล้ว มีความทุกข์แล้ว และเคยได้ยินจากคลิปหลวงพ่อท่านว่า นรกนั้นมีความทุกข์มากกว่า ต่อเนื่องและยาวนานกว่าโลกมนุษย์มากครับ ผมก็เลยนั่งคิดอยู่พักหนึ่ง ว่าถ้าหากเราพลาดลงนรกไป เราก็ต้องไปเกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน กว่าจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งนั้น ผมก็เห็นว่า โอ้โห เส้นทางที่เราเดินมาหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้น ตรงนี้จึงเป็นจุดริเริ่มที่ทำให้คิดได้ว่าเราต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ ว่าทางไหนกันแน่ ที่จะทำให้เรานั้นได้พบกับความสุขที่แท้จริง ทีนี้เราก็มองย้อนกลับไปในทางเดิมที่เราได้เดินมา คือทางที่เราดื่มเหล้ามานานหลายปี เคยคิดอยู่เหมือนกันว่านั่งดื่มอยู่คนเดียวไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ไม่เห็นจะเดือดร้อนใคร ไม่ได้เบียดเบียนใครซะหน่อย แล้วทำไมในศีลห้าถึงจะต้องมีว่าห้ามดื่มสุราด้วย แล้วทำไมผู้ที่ดื่มถึงจะต้องตกนรกด้วย ในขณะนั้นใจของผมก็มีแต่คำถามที่ยังไม่มีคำตอบ ได้แต่นั่งครุ่นคิดไปเรื่อยๆ แต่ที่แน่ๆคือเราต้องเริ่มเปลี่ยนเส้นทางเดิน เพราะว่าเห็นแล้วว่าการดื่มเหล้านั้นไม่ใช่ทางออก เห็นแล้วว่าดื่มมานานหลายปี ถ้าหากมันทำให้มีความสุขได้จริง ป่านนี้เราคงไม่ต้องพึ่งมันแล้ว คงจะสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ทีนี้ก็เลยลองเปลี่ยนเส้นทางว่า อ้าว เราไม่ได้รักษาศีลมานานมาก ทีนี้ลองกลับมารักษาศีลดูบ้างซิจะเป็นยังไง พร้อมกับการใคร่ครวญอยู่ว่า ทำไมเราจึงต้องรักษาศีล และทำไมการดื่มสุราจึงทำให้เรานั้นผิดศีล จึงค่อยๆเห็นในข้ออื่นๆว่า โอเคเป็นการเบียดเบียนผู้อื่น และทำให้ผู้อื่นนั้นมีความทุกข์ แต่กับสุรายังไงก็ยังไม่เข้าใจ เพราะว่าถ้าเราดื่มเราก็นั่งดื่มอยู่คนเดียว เมาเราก็เมาอยู่คนเดียว หลับเราก็หลับอยู่คนเดียว ไม่เห็นจะเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นตรงไหนเลย ผมได้ลองเอาสิ่งเหล่านี้ไปปรึกษาคนที่บ้านบ้าง ปรึกษาท่านแม่บ้าง จึงเริ่มเข้าใจได้มากขึ้นว่า อ๋อ เราต้องใช้พรหมวิหารสี่มาคุมศีลอีกทีหนึ่ง พอเวลาเริ่มผ่านไป ความเข้าใจก็เริ่มมากขึ้นครับ เริ่มเข้าใจพรหมวิหารสี่มากขึ้น และเข้าใจศีลข้อต่างๆมากขึ้นครับ แต่กับสุราก็ยังไม่เข้าใจอยู่เหมือนเดิม คือตัวผมนั้นหยุดดื่มแล้ว แต่ใจมันยังคิดอยากดื่มอยู่ครับ ต้องนั่งฝืนใจข่มใจไม่ให้ไปดื่มครับ ผมก็มองว่าแบบนี้นั้นใช้ไม่ได้ครับ นี่ยังไม่ใช่การรักษาศีลแบบที่ควรจะเป็น เคยได้ยินคลิปของหลวงพ่อด้วยครับว่าศีลนั้นอยู่ที่เจตนา แต่จะทำยังไงล่ะ ที่จะทำให้ใจของเรานั้นไม่มีเจตนาที่จะอยากดื่ม เราก็ได้แต่ใคร่ครวญในสิ่งนี้เรื่อยมา จนวันหนึ่งก็ได้เข้าใจจนได้ครับ นึกย้อนไปตอนที่ยังกินเหล้าอยู่อะครับ เราก็ได้แต่กินเหล้าแล้วก็เห็นว่ามันเป็นความสุข มันเป็นความสุขขึ้นมาเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเราได้ลืมความเศร้าต่างๆ ความผิดหวังต่างๆ หรือการพลัดพรากต่างๆจากคนที่รักหรือเพื่อนฝูง เอาจริงๆสิ่งเหล่านี้ยังไม่ได้หายไปไหน เมื่อเวลาที่สติยังดีอยู่ยังไม่ได้ดื่มเหล้า เรื่องเหล่านี้ก็ย้อนกลับมาทำให้ใจของเราเศร้าได้อยู่ดี เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้ที่ทำให้เราทุกข์นั้น มันยังอยู่ในใจของเรา การดื่มเหล้านั้นคือการหนีจากความเป็นจริงเพียงแค่ชั่วคราว คือการทำลายสติ คือทำให้เราไม่ไปคิดถึงเรื่องที่มันทำให้ใจของเรานั้นเศร้า สตินั้นเป็นเหมือนเครื่องยับยั้งชั่งใจ หากเราไม่มีสติแล้ว เราจะสามารถทำอะไรก็ได้ โดยที่เราจะไม่มีการยั้งตัว แม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องดี หรือเรื่องเลวขนาดไหน เราก็จะไม่มีการยั้งตัว เหมือนขับรถที่ไม่มีเบรกอยู่นะครับ เคยเห็นคนเมาที่เขามีเรื่องชกต่อยกันไหมครับ บางคนตอนที่ไม่ดื่มก็เป็นคนสุภาพเรียบร้อยธรรมดาแท้ๆ หรือว่าเคยเห็นคนเมาแบบใจสปอร์ตไหมครับ เฮ้ยวันนี้เลี้ยงเอง วันนี้เลี้ยงเอง ตื่นมาตังหายหมดครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะว่าเราทำลายสติของตัวเราเองครับ ขาดเมตตากับตัวเองครับ แม้สิ่งที่จะนำไปสู่การผิดศีลข้ออื่นๆก็ย่อมทำได้ครับ จะฆ่า จะลักขโมย จะโกหก จะประพฤติผิดในกามได้หมดเลยครับ ถ้าไม่มีตัวสตินะครับ ผมก็เลยเข้าใจแล้วว่า ทำไมการดื่มสุราถึงทำให้เราตกนรก และเศษกรรมจากการดื่มสุรานั้น จึงทำให้เราเป็นคนเสียสติ เป็นคนบ้า หรือปัญญาอ่อน เพราะเราเป็นผู้ที่ปรารถนาจะทำลายสติของตัวเองครับ เมื่อได้เข้าใจอย่างนี้ปั๊บ เจตนาที่อยากจะดื่มสุราอีกก็หมดไปครับ จากที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ จะเห็นได้ว่าพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วไม่ได้มีแต่ความเชื่อนะครับ เหมือนอย่างกับหลายๆคนที่เข้าใจผิดนะครับ จริงๆแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นเหตุเป็นผลทุกๆอย่างครับ และเมื่อผมเลือกเส้นทางนี้ แล้วปฏิบัติเรื่อยมา ผมก็จะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ไปในทางที่ดีนะครับ อย่างน้อยก็ทำให้ใจของเราไม่เศร้าหมองได้นะครับ หลายคนอาจจะงงอะไรกันปฏิบัติมา ทำให้ใจเราเราไม่เศร้าเท่านั้นเองอะเหรอ จิตใจที่เศร้าหมองนั้นจะนำพาเราไปสู่อบายภูมินะครับ อันมีนรกเป็นต้น อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะครับ แต่เดี๋ยวจะเอาไว้อธิบายในคลิปต่อๆไปครับ สุดท้ายนี้ผมขอกราบพระพุทธเจ้านะครับ ความรู้ทั้งหลายที่ได้มาบอกกัน ไม่ใช่ความรู้ของผมนะครับ เป็นความรู้ของพระพุทธเจ้าทั้งนั้น ขอกราบพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะครับ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะครับ กราบพระธรรม กราบพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย กราบบิดามารดา และกราบครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมา อันมีหลวงปู่ปานนะครับ วัดบางนมโค กราบหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงและท่านแม่ศรี และกราบหลวงพี่ท่านอาจารย์จิตโตบ้านสบายใจเป็นที่สุด ท่านเหล่านี้เป็นครูบาอาจารย์ของผมครับ กราบเทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ หากท่านผู้ฟังสามารถกราบพระรัตนตรัยได้ทุกวันจะดีมากเลยครับ ตื่นขึ้นมาลองฝึกตัวเองให้กราบพระรัตนตรัย ก่อนนอนก็กราบพระรัตนตรัยครับ ฝึกไว้ให้เป็นนิสัยนะครับ ต่อมาผมก็ได้ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ท่านสอนมาเรื่อยๆครับ สำหรับผู้ที่เป็นฆราวาสหรือคนทั่วไปที่ไม่ได้บวชนะนะครับ ไม่ต้องคิดกังวลว่าตัวเองจะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็เป็นฆราวาสเหมือนกันครับ สามารถปฏิบัติได้เช่นกันครับ ขอจบการแนะนำตัวของผมและเรื่องราวของผมเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย